ถวายพระพรชัยมงคล ชายรักแม่สุดหัวใจ วันเฉลิมสมเด็จแม่ได้แต่คิด ขอน้อมจิตรำลึกถึงคะนึงหา พระคุณแม่มากล้นเหลือคณนา ลูกเกิดมาโชคดีมีแม่งาม ไปเมืองไหนถูกถามถึงนามแม่ ว่าสวยแท้ราชินีแห่งสยาม ควีนสิริกิติ์จำขึ้นใจในพระนาม ชมว่างามเพริศพริ้งยอดหญิงไทย แม่รักชายห่วงชาย ชายก็รู้ ชายจะสู้สุดชีวี อย่าสงสัย จะทำตัวให้สมแม่วางใจ จะรักไทยกู้ศักดิ์ศรีจักรีวงศ์ จะรักหญิงที่เขาเข้าใจแม่ จะแน่วแน่พุทธศาสตร์ถือพระสงฆ์ การสวดมนต์ไหว้พระจะดำรง จะมั่นคงรักชาวไทยไม่เสื่อมคลาย ขอถวายสมเด็จแม่เพียงแค่นี้ จงโชคดีมีสุขทุกข์จากหาย อย่าคิดมากทำพระทัยให้สบาย เรื่องลูกชายแม่อย่าเศร้าเขารักดี ชายขอกราบลงที่ตัก พร้อมรักแท้ ชายรักแม่ สุดหัวใจ ชายไม่หนี ชายจะเป็นกำลังใจ ป้องภัยรี มอบชีวีและเลือดเนื้อเพื่อแม่เอ่ย พระราชนิพนธ์สุดซาบซึ้งสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่มีในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีต่อสมเด็จแม่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างล้นพ้น ทรงประพันธ์พระราชนิพนธ์ถวายพระบรมราชชนนี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ในระหว่างที่ทรงศึกษาวิช- วิชาการทหาร ณ โรงเรียนนายร้อยดันทรูน เครือรัฐออสเตรเลีย ขณะนั้นพระองค์เจริญพระชนมพรรษาได้ ยี่สิบ พรรษา ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เรารักในหลวงรัชกาลที่สิบ